ช่อง Tam Jai To Day บทที่319ไว้หน้าฉัน เย่เทียนหอมองหลินหยุนหลินหยุนกึ่งนอนบนเก้าอี้สีหน้าท่าทีเหมือนไม่มีเรื่องใดๆเย่เทียนหอรู้สึกว่าท่าทีประเภทนี้ของหลินหยุนเห็นได้ชัดว่ากำลังเพิกเฉยเขา ความโกรธแค้นพุ่งตรงเข้าในจิตใจของเย่เทียนเหาะเขาเงยหน้าทันทีมองอีหยุนกล่าวด้วยสีหน้าดุดันคุณอีครับผมไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินตระกูลอีแต่วันนี้ผมจะต้องทำให้ไอ้หนุ่มนี่ชดใช้ด้วยเลือดเป็นแน่ใครก็ขัดขวางผมไม่ได้ พี่ป่ายพี่หมายความว่ายังไงเย่เทียนเหาะเข้าใจอย่างดีพึ่งพาตระกูลเย่ของตัวเองอย่างเดียวยังไงก็ไร้แรงต้านทานตระกูลอีถ้าหากบวกตระกูลป่ายเข้าไปแบบนั้นก็ไม่เหมือนกันแล้ว ป่ายรุ่ยเหวินรู้สึกตื่นเต้นในใจขึ้นมาอย่างฉับพลัน30ปีก่อนตระกูลป่ายกดตระกูลอีมาตลอด แต่ตอนนี้กำลังของตระกูลอีกลับกดตระกูลป่ายหลายสิบปีตระกูลป่ายกลายเป็นลำดับที่2ตลอดมา เรื่องนี้แม้ว่าโดยผิวเผินตระกูลป่ายไม่ได้พูดแต่กลับกลายเป็นขวากหนามในใจของคนตระกูลป่าย คนของตระกูลป่ายทุกเวลาทุกนาทีล้วนคิดอยากจะนำหน้าตระกูลอีขึ้นครองตำแหน่งเจ้าแห่งวงการของมณฑลเจียงหนานอีกครั้ง ป่ายรุ่ยเหวินออกจากบ้านไป10ปี ไหว้รับอาจารย์เรียนเพลงบูเหตุผลที่สำคัญที่สุดในนั้นก็คือมุ่งคิดพยายามใช้ศักยภาพของเส้นทางบูเพื่อนำหน้าตระกูลอี ถ้าหากร่วมกับตระกูลเย่เช่นนั้นการรวบรวมแรงกำลังของตระกูลเย่และตระกูลป๋ายสองตระกูลสามารถกดดันตระกูลอีได้แน่นอน ตอนนี้โอกาสดีขนาดนี้วางอยู่ต่อหน้าป๋ายรุ่ยเหวินป๋ายรุ่ยเหวินจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไร ในดวงตาของป๋ายรุ่ยเหวินฉายประกายความบ้าคลั่งแวบหนึ่งเงยหน้ามองคุณอีน้ำเสียงแน่วแน่คุณอีครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินคุณแต่หมอนี่รังแกซินซินและดูหมิ่นตระกูลป๋ายของผมวันนี้หากไม่สั่งสอนเขาหน้าตาตระกูลป๋ายของผมจะอยู่ได้อย่างไร คุณชายโจและเหล่าบรรดาเศรษฐีหนุ่มคนอื่นๆมองดูเย่เทียนเหาะและป๋ายรุ่ยเหวินด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง แบบนี้คือต้องการต่อต้านตระกูลอีอย่างโจ่งแจ้ง ตระกูลเย่และตระกูลป๋ายแบบนี้คือต้องการร่วมมือกันแล้วหรือ นี่เป็นข่าวใหญ่นะถ้าหากแพร่ออกไปสั่นสะเทือนทั้งมณฑลเจียงหนานอย่างแน่นอน อีหยุนหัวเราะเห่อๆขึ้นมาอย่างฉับพลันทั้งที่เป็นเพียงคนธรรมดาแต่บนร่างของเขากลับระเบิดพลังอำนาจที่ให้ผู้คนตื่นกลัวสุดขีดชนิดหนึ่งออกมา ดี คลื่นลูกใหม่ในมหานทีไล่คลื่นลูกเก่าคนรุ่นหลังของตระกูลเย่และตระกูลป๋ายไม่เห็นแม้แต่คนแซ่อีอย่างฉันอยู่ในสายตาแล้วจริงๆฉันจะดูว่าวันนี้ใครจะกล้าก่อเรื่องในคฤหาสน์เฉียนหลงนี้ เสียงของคุณอีดังขึ้นอย่างไม่นึกมาก่อนพวกเศรษฐีหนุ่มที่ได้ยินทั้งหมดตกใจ คุณอีเช่นนี้คือโมโหแล้วจริงๆหลินหยุนมองดูอีหยุนเรียบๆไม่เข้าใจนิดหน่อยทั้งที่ในใจของอีหยุนเกลียดเขาเป็นอย่างมากแต่ทำไมกลับต้องช่วยเขา เย่เทียนเหาะและป่ายรุ่ยเหวินก็ตกใจแต่ในเมื่อทั้งสองได้ตัดสินใจต่อต้านตระกูลอีพร้อมกันแล้วถ้าหากประนีประนอมตอนนี้เช่นนั้นหลังจากนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ท้าทายตระกูลอีอีกแล้ว ทั้งสองสบตากันมองไปทางคุณเหลียนและคุณเหยียนที่อยู่ด้านหลังพร้อมกัน เชิญทั้งสองท่านลงมือ คุณเหลียนและคุณเหยียนมองหลินหยุนด้วยสายตาเหยียดหยามเปล่งเสียงไม่พอใจบนร่างระเบิดลมปราณของนักบูในระดับที่มีพรสวรรค์ติดตัวมาแต่เกิดโดยไม่ต้องฝึกฝนนั่นออกมาพัดตลบไปทั่วสถานที่อย่างรวดเร็วและรุนแรง พลังบนตัวของอีหยุนก็เหมือนดั่งแม่น้ำสายเล็กๆที่ได้พบทะเลใหญ่ถูกโจมตีแตกกระเจิงในพริบตา ข้าจะดูซิว่าใครจะสามารถมาขัดขวางการลงมือของพวกข้าทั้งสองได้ คุณเหลียนตะโกนเสียงดังอย่างเยือกเย็นด้วยสีหน้าหยิ่งผยอง อาฉินด้านหลังของอีหยุนไม่ได้เปล่งเสียงขึ้นมาด้านหน้าก้าวหนึ่งเงียบๆพลังลมปราณที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากดอัดพลังของคุณเหลียนและคุณเหยียนลงไปชั่วพริบตา สีหน้าของคุณเหลียนเปลี่ยนทันใดอุทานอย่างตกใจพรสวรรค์สูงสุด สีหน้าของคุณเหยียนก็เปลี่ยนไปมากก้มหน้าชำเลืองมองอาฉินที่สีหน้าเรียบสงบใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง แม้ว่าคุณเหลียนและคุณเหยียนล้วนมีฝีมือที่แท้จริงของแดนพรสวรรค์ห่างกันเพียงขั้นเดียวเมื่อเทียบกับอาฉินแต่ว่าระดับพลังการฝึกบูหนึ่งระดับก็แทบจะเป็นท้องฟ้ากับเหว นักบูพรสวรรค์สูงสุดผู้หนึ่งสามารถสู้ชนะนักบูแดนพรสวรรค์10คนได้อย่างง่ายดาย แน่นอนในนักบูระดับเดียวกันก็มีการแบ่งระดับสูงต่ำเช่นซูจือเหลียงและซูหนันพวกเขาสองคนล้วนฝึกฝนเพลงฝึกบูที่หลินหยุนดัดแปลงมาจากวิชาการบำเพ็ญเซียนพวกเขาสามารถบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามระดับเดียวกันได้กระทั่งยังสามารถท้าทายข้ามระดับขั้นได้ บรรยากาศในสถานที่เคร่งขรึมเป็นอย่างมากไม่ระวังเพียงเล็กน้อย การต่อสู้ครั้งใหญ่จะปะทุขึ้นได้ การต่อสู้ฉากนี้จะกลายเป็นกระทั่งมหาอำนาจ3อันดับแรกของมณฑลเจียงหนานจุดชนวนระเบิดของการเปิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบ สารเลว แล้วในเวลานี้เสียงตะโกนด้วยความโกรธดังขึ้นกลางอากาศต่อจากนั้นผู้หนึ่งสวมชุดจงซานสีขาวทั้งตัวชายวัยกลางคนที่ใบหน้ามีเมตตาและอ่อนโยนเดินเข้ามาในกลุ่มคนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึม เย่เทียนเหาะเห็นคนที่มาสีหน้าตกใจในพริบตาก้มหัวลงพร้อมเรียกอย่างหวาดกลัวเล็กน้อยพ่อ คนผู้นี้ก็คือเจ้านายใหญ่ของห้องโถงจี้ซื่อแห่งเจียงหนานเจ้าบ้านตระกูลเย่แห่งเจียงหนานเย่จี้ซื่อ ไอ้เลวรอกลับไปฉันจะจัดการแกเย่จี้ซื่อเพ่งมองเย่เทียนเหาะอย่างดุดันหมุนตัวไปมองคุณอีทำมือเคารพพร้อมกล่าวคุณอีคนแซ่เย่สอนลูกไม่ดียังไงได้โปรดให้อภัยด้วย สีหน้าของอีหยุนอ่อนลงทำมือแสดงการคารวะตอบคุณจี้ซื่อพูดเกินไปแล้ว เย่จี้ซื่อหันหน้าไปจ้องเย่เทียนเหาะและป่ายรุ่ยเหวินตวาดด้วยความโมโหพวกเธอสองคนเป็นเด็กคิดไม่ถึงว่าจะกล้าล่วงเกินคุณอียังไม่รีบขออภัยกับคุณอีอีก แม้ว่าเย่เทียนเหาะจะไม่ยินดี แต่ก็ไม่กล้าขัดขืนความประสงค์ของคุณพ่อ คุณอีครับความโกรธโจมตีในจิตใจของผมเสียมารยาทไปชั่วขณะยังไงก็หวังว่าคุณอีจะให้อภัยเย่เทียนเหาะโค้งตัวแสดงความเคารพ ป่ายรุ่ยเหวินตบมือข้างเดียวไม่ดังก็ทำได้เพียงก้มหัวแสดงความเคารพคุณอีโปรอภัย เย่จี้ซื่อกล่าวอย่างเคร่งขรึมหากว่าคุณอีไม่พอใจ ต่อหน้าคุณอีผมก็จะสั่งสอนเจ้าเด็กสองคนนี้หนักๆรอบหนึ่ง นี่คุณจี้ซื่อพูดเกินไปแล้ว ฉันจะถือสาเด็กรุ่นหลังสองคนได้ยังไงอีหยุนยิ้มพร้อมกล่าว เย่จี้ซื่อกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณอีใจกว้าง พวกเธอสองคนยังไม่รีบขอบคุณคุณอีที่ปล่อยพวกเธออีก เย่เทียนเหาะและป่ายรุ่ยเหวินแสดงความขอบคุณคุณอีอย่างเชื่อฟัง เห็นทั้งสามตระกูลปรับความเข้าใจทุกคนก็โล่งใจถ้าหากสามตระกูลนี้เกิดสงครามใหญ่ขึ้นเช่นนั้นพวกเขาคนเหล่านี้จะต้องถูกบังคับให้เลือกข้างเป็นแน่ แต่ใบหน้าขมึงของเย่จี้ซื่อก็ไม่ได้ผ่อนคลาย ผมได้ทำโทษพวกเขาแล้วแต่ว่ามีคนทำร้ายลูกหลานตระกูลเย่ของผมตระกูลเย่ของผมก็จำเป็นต้องขอคำอธิบายสีหน้าของเย่จี้ซื่อเคร่งขรึม บรรดาผู้คนที่โล่งใจไปเปลาะหนึ่งตึงขึ้นอีกทันที เขาได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าคนคุมหางเสือของตระกูลเย่ผู้นี้ลึกล้ำคาดเดาได้ยากการวางตัวการทำงานระมัดระวังรอบคอบ เมื่อครู่เผชิญหน้ากับเย่เทียนเหาะและป่ายรุ่ยเหวินคนรุ่นหลังสองคนคุณอีก็นับว่าได้ให้อาฉินสั่งสอนพวกเขาแล้วแม้ว่าในใจของตระกูลป่ายและตระกูลเย่จะไม่พอใจก็จะไม่ว่าอะไรยิ่งจะไม่ก่อให้เกิดสงครามใหญ่ของสามตระกูล เช่นตระกูลใหญ่อย่างพวกเขาประเภทนี้ขยับเพียงเล็กน้อยก็กระทบถึงส่วนใหญ่จะไม่เปิดสงครามง่ายๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเย่จี้ซื่อเช่นนั้นสถานภาพก็ไม่เหมือนกันแล้ว เจ้าบ้านของตระกูลเย่ในปัจจุบันขอคำอธิบายด้วยตัวเองถ้าหากอีหยุนยังคงต่อกรเหมือนกับที่ปฏิบัติต่อเย่เทียนเหาะเช่นนั้นกดทับด้วยความแข็งแกร่งเช่นนั้นก็เป็นการเปิดสงครามกับตระกูลเย่อย่างเป็นทางการโดยไร้ข้อกังขา ความคิดของอีหยุนหมุนอย่างรวดเร็วเรื่องนี้ไม่มีหนทางที่จะระงับไว้ได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นเย่เทียนเหาะที่บาดเจ็บทั้งตัวยืนอยู่ตรงนี้แม้ว่าเป็นเขาที่หาเรื่องก่อนตอนนี้เขาก็เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บหลินหยุนจำเป็นต้องอ่อนข้อให้ แบบนี้ให้เจ้าหนุ่มนั่นขอโทษต่อเทียนเหาะเรื่องนี้หาทางออกเช่นนี้เป็นการชั่วคราวก่อน คุณเห็นว่ายังไงอีหยุนกล่าว เย่จี้ซื่อรู้อยู่แก่ใจอีหยุนต้องการจะปกป้องเจ้าหนุ่มนั่นสามารถหาทางลงได้ตอนนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด ในเมื่อคุณอีเอ่ยปากแล้วเช่นนั้นผมจะปฏิบัติตาม ขอบคุณมาที่คุณจี้ซื่อใจกว้างอีหยุนอมยิ้มแล้วกล่าวจากนั้นเก็บรอยยิ้มจ้องมองหลินหยุนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเจ้าหนุ่มรีบขอโทษเทียนเหาะขอบคุณคุณจี้ซื่อที่ไม่ถือโทษไม่ถือสาเธอ เย่เทียนเหาะจ้องมองหลินหยุนด้วยสีหน้าชั่วร้ายในตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่พอใจ คุณชายโจและกู้ซิวหรั่นรวมถึงเหล่าบรรดาเศรษฐีหนุ่มของเจียงหนานไม่พอใจอยู่ในใจคิดไม่ถึงว่าคุณอีจะออกหน้าปกป้องเขาด้วยตัวเองจริงๆเสียเปรียบเจ้าหมอนี่จริงเชียว ป่ายรุ่ยเหวินและป่ายรุ่ยซินพี่น้องในใจก็ไม่พอใจแต่คุณอีเอ่ยปากพวกเขาก็ทำตามแผนไม่ได้ ให้เขาขอโทษก็แล้วไปแล้วเสียเปรียบเจ้าหมอนี่จริงๆเลย หลินหยุนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยมองคุณอีแวบหนึ่งเสียงที่เลือนรางว่างเปล่ายังแฝงด้วยความเหยียดหยามบางๆใครให้คุณตัดสินใจโดยพลการด้วยตัวเองแทนฉัน ให้ฉันขอโทษเขาเขาคู่ควรเหรอ ช่อง Tam Jai To Day บทที่320เธอก็คือหายนะ การตอบของหลินหยุนทำให้ทุกคนอึ้งไปหมดแล้ว เหล่าบรรดาเศรษฐีหนุ่มของเจียงหนานแสดงความเห็นพร้อมกัน ฉันฟังไม่ผิดสินะเขาปฏิเสธที่จะขอโทษจริงๆนั่นเป็นถึงสิ่งที่คุณอีพยายามทำเพื่อเขานึกไม่ถึงว่าเขาจะปฏิเสธแล้ว เขายังบอกว่าคุณอีตัดสินใจโดยพลการเองอีก เจ้าหมอนี้เสียสติแล้วหรือ แต่กู้ซิวรันกลับดีใจเมื่อครู่เขายังไม่พอใจหลินหยุนขอโทษก็ไม่มีปัญหาแล้วคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะปฏิเสธการขอโทษจริงๆยังจะตำหนิคุณอีตัดสินใจโดยพลการอีก กู้ซิวรันสังเกตเห็นอย่างกระทันหันท่าทางไม่ที่ไม่ผู้ใดเปรียบได้ของหลินหยุนมีบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ อย่างน้อยในด้านการก่อความวุ่นวายใครก็เทียบเขาไม่ติด คราวนี้เท่ากับว่าเขาได้ล่วงเกินสามมหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเจียงหนานพร้อมกันแล้ว เซี่ยอยู่เวยตกใจก่อนจากนั้นเป็นสีหน้ารังเกียจหลินหยุน เธอยังจะรนหาที่ตายจริงๆนะ โอกาสดีขนาดนี้เธอไม่เพียงแต่ละทิ้งกลับยังล่วงเกินแม้แต่คุณอีที่ปกป้องเธออีกด้วย ฉันว่าคราวนี้ใครก็ไม่สามารถช่วยเธอได้แล้ว เย่เทียนเหาะและป่ายรุ่ยเหวินสบตากับแวบหนึ่งด้วยสีหน้าที่ชั่วร้าย กลับยิ้มขึ้นมา ความยิงพยองของหลินหยุนเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการนึกไม่ถึงว่าแม้แต่คุณอีก็ไม่เห็นอยู่ในสายตาครั้งนี้แม้แต่คุณอีก็จะไม่ปกป้องเขาแล้ว เย่จี้ซื่อรู้สึกประหลาดใจแต่บนใบหน้ากลับสงบนิ่งเหลือบมองอีหยุนที่สีหน้าดูไม่ดีกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณอีนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้หน้าคุณแล้วคุณว่าเรื่องนี้จะจัดการอย่างไร อีหยุนจ้องมองหลินหยุนแทบจะอดไม่ได้ที่จะเข้าไปฝ่ามือหนึ่งต่อยให้หลินหยุนลอยออกไป แต่ว่าเห็นแก่อีหลิงเขาอดทนแล้ว ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องรับรองหลินหยุนที่อยู่ในคฤหาสน์เฉียนหลงให้ปลอดภัย ในเมื่อเจ้าหนุ่มนี่ไม่รับน้ำใจเช่นนั้นฉันก็จะไม่พูดอะไรมากวันนี้เป็นวันเกิดอีหลิงฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรที่ไม่มีความสุขแต่เพียงแค่ออกจากคฤหาสน์เฉียนหลงนี้ของฉันแล้วจะฆ่าจะฟันตามสบาย เย่จี้ซื่อขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าอีหยุนยังจะปกป้องเจ้าหนุ่มนั้นอีก แต่ว่าในที่สุดเย่จี้ซื่อก็ได้เข้าใจขีดจำกัดของอีหยุนแล้วดูเหมือนว่าอีหยุนก็ไม่ได้ปกป้องเจ้าหนุ่มนั่นโดยมากเพราะได้รับการไหว้วานของคุณหนูอีหลิงต้องปกป้องเขาในคฤหาสน์เฉียนหลงแห่งนี้ เป็นธรรมดาที่เย่จี้ซื่อจะไม่ทำให้อีหยุนลำบากใจไม่มีตระกูลอีปกป้องแล้วรอตอนที่ออกไปจากคฤหาสน์เฉียนหลงก็คือเวลาตายของเจ้าหนุ่มนั่น เช่นนั้นผมก็ให้เกียรตินี้แก่คุณอีเทียนหอบพวกเราไปเย่จี้ซื่อกล่าวสีดังหนักแน่นสาวเท้าก้าวใหญ่จากไป เย่เทียนหอมองดูหลินหยุนด้วยสีหน้าโหดเหี้ยมแวบหนึ่งยิ้มพร้อมกล่าวอย่างดุดันไอ้หนุ่มรอแกออกไปจากคฤหาสน์เฉียนหลงฉันจะบดกระดูกแกเป็นเถ้าถ่าน หลินหยุนขี้เกียจจะใส่ใจเขาโดยสิ้นเชิงหากวันนี้ไม่ใช่วันเกิดของอีหลิงเขาไม่อยากหาเรื่องรบกวนวันเกิดของอีหลิงเย่เทียนหอคนเหล่านี้ก็โดนเขาฝ่ามือหนึ่งปัดกระเด็นไปแล้ว สายตาที่มองหลินหยุนของคุณชายโจและคนอื่นๆเหมือนดั่งมองคนตายผู้หนึ่งไปเถิดเจ้าหมอนี่ตายเป็นแน่ รอจนทุกคนแยกย้ายไปอีหยุนจ้องมองหลินหยุนด้วยสีหน้าโกรธเคืองกล่าวเสียงหนักเจ้าหนุ่มเธอตามฉันมา เดิมที่หลินหยุนไม่อยากไปแต่จะพูดยังไงอีหยุนก็เป็นคุณพ่อของอีหลิงหลินหยุนยังให้เกียรตินี้แก่เขา ด้านในห้องพักผ่อนของอีหยุนอีหยุนยืนเงียบๆอยู่ข้างขอบหน้าต่างในมือถือแก้วไวน์ที่มีชื่อและล้ำค่าแก้วหนึ่ง อาฉินยืนอยู่ที่ประตูอย่างเคารพและนอบน้อมเหมือนดั่งผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ผู้หนึ่งแต่ตำแหน่งนี้ที่เขายืนมีความสำคัญมากเพียงแค่อีหยุนพบกับอันตรายเขาสามารถมาถึงข้างกายของอีหยุนได้ทันในชั่วพริบตา หลินหยุนยืนอยู่ด้านหลังเขาเงียบๆสีหน้าเกียจคร้านไม่รู้ว่าคุณอีเรียกฉันมาด้วยเรื่องอะไร อีหยุนหมุนตัวทันทีมองหลินหยุนอย่างเย็นชาขณะที่มองเห็นสีหน้าท่าทางที่ไม่สนใจนั่นของหลินหยุนยิ่งไม่ได้โกรธเคืองเพียงแค่เหตุผลเดียวแล้ว เจ้าหนุ่ม เธอรู้หรือไม่ว่าเมื่อครู่ก่อเรื่องวุ่นวายใหญ่โตแล้ว ถ้าหากตระกูลเย่และตระกูลป่ายร่วมมือกันแม้ว่าจะเป็นตระกูลอีของฉันก็ต้องปฏิบัติอย่างระมัดระวังนึกไม่ถึงว่าเธอจะยั่วยุตระกูลเย่และตระกูลป่ายในเวลาเดียวกันใครให้ความกล้าหาญกับเธอ ทีแรกฉันแค่รู้สึกว่าเธอจองหองอวดดีแต่ยังรู้จักตัวเองดีว่าเป็นยังไงอยู่บ้างคิดไม่ถึงว่าความหยิ่งผยองของเธอจะถึงขั้นเสียสติ เธอคิดว่าตัวเองมีปรมาจารย์เป็นอาจารย์ ก็สามารถที่จะไม่แยแสวีรบุรุษในโลกได้แล้ว เธอคิดว่าตระกูลเย่กับตระกูลป๋ายจะไม่มีปรมาจารย์ออกบัญชาการด้วยตัวเองหรือ อย่าว่าแต่เธอ แม้ว่าอาจารย์ปรมาจารย์ผู้นั้นของเธอมาแล้วก็รับผิดชอบไฟโทสะของตระกูลเย่กับตระกูลป่ายไม่ได้ บนใบหน้าของหลินหยุนปรากฏรอยยิ้มที่แปลกประหลาดออกมาอาจารย์ปรมาจารย์ที่แท้คุณก็คิดเช่นนี้ บางทีในสายตาของพวกคุณตระกูลใหญ่ๆเหล่านี้ฉันเป็นเพียงคนที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้หนึ่งยั่วยุตระกูลเย่กับตระกูลป่ายไม่ได้โดยสิ้นเชิง แต่ว่าคุณอีฉันจะพูดความในใจกับคุณตระกูลเย่กับตระกูลป่ายในสายตาของฉันก็แค่มดมือคลุมไว้ก็สามารถทำลายได้ ถ้าหากคุณอีเรียกฉันเข้ามา ก็เพื่อเตือนสิ่งเหล่านี้กันฉันเช่นนั้นก็ไม่จำเป็น สีหน้าของอีหยุนดูไม่ได้ถึงขีดสุดเขาต่อหน้าผู้คนมากมายเรียกหลินหยุนเข้ามาชี้แนะคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะยังไม่รับน้ำใจจริงๆบ้าไปแล้ว เธอก็คือคนเสียสติผู้หนึ่งจริง ตระกูลเย่กับตระกูลป่ายร่วมมือกันแม้แต่ตระกูลอีของฉันก็ไม่กล้าพูดว่าจะสามารถกดพวกเขาไว้ได้เธอคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้หนึ่งลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านเกาะผู้หญิงกินกล้าบอกว่าพวกเขาเป็นมด เธอไร้ยารักษาแล้วจริงๆเจ้าหนุ่มหากไม่ใช่เพราะคำอ้อนวอนจากอีหลิงไม่ว่าอะไรจะเกิดให้ฉันคุ้มครองให้เธอปลอดภัย ฉันจะไม่ยุ่งกับความเป็นความตายของเธอเด็ดขาดคนที่หยิ่งยโสแบบเธอนี้ควรชดใช้ให้กับความหยิ่งโสของตัวเอง อีหยุนโมโหเป็นที่สุดภายใต้ความโกรธแม้แต่เรื่องที่หลินหยุนแต่งงานเข้าผู้หญิงก็พูดออกมาหมดแล้ว หลินหยุนสีหน้าเย็นชาลงมามองอีหยุนด้วยแววตาที่ลึกล้ำเหมือนดั่งทะเลดาวน้ำเสียงเลือนรางและว่างเปล่าไม่ได้แฝงไปด้วยความรู้สึก คุณคิดว่าตระกูลอีของคุณครอบครองเจียงหนาน ความจริงตระกูลอีของคุณในสายตาของฉันก็ไม่ต่างอะไรกับมด คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังพูดอยู่กับผู้ที่มีความดำรงอยู่อย่างไร ปฏิบัติต่ออีหลิงให้ดีๆเรื่องของฉันคุณไม่จำเป็นต้องกังวล พูดจบหลินหยุนหมุนตัวจากไป หน้าประตูอาฉินยื่นมือขวางหลินหยุนไว้ แววตาเรียบเฉยของหลินหยุนจับจ้องอาฉินเผชิญหน้ากับลมปราณแข็งแกร่งที่อาฉินปล่อยออกมาไม่มีความขลาดแม้แต่น้อย ให้เขาไปอีหยุนน้ำเสียงเย็นชาเจ้าหนุ่มออกจากประตูบานนี้ความเป็นความตายของเธอไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีก อาฉินเคลื่อนไปด้านข้างก้าวหนึ่งหลินหยุนเปิดประตูออกไปอย่างไม่รีบร้อนและไม่ได้หันกลับ อาฉินมองดูเงาหลังที่จากไปของหลินหยุนเล็กน้อย ในแววตามีความสงสัยแวบผ่าน เมื่อครู่เขาใช้พลังทำให้หลินหยุนหวาดกลัวแต่หลินหยุนไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแม้แต่น้อยอย่างคาดไม่ถึง เขาเป็นเพียงคนธรรมดาผู้หนึ่งจริงๆหรือ หลินหยุนกลับมาถึงห้องโถงยังคงนั่งเงียบๆอยู่ในมุมหลับตาพักผ่อนจิตใจ ฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาอย่างฉับพลัน เซี่ยอยู่เวยคนเดียวมาถึงข้างกายของหลินหยุนชำเลืองมองเขาด้วยความรังเกียจที่เต็มเปี่ยม หลินหยุนเมื่อครู่คุณอีน่าจะเตือนเธอแล้วสินะ ฉันเคยบอกตั้งนานแล้วให้เธออย่าลุ่มหลงคิดเพ้อเจ้อเดิมทีอีหลิงก็ไม่ใช่ความคงอยู่ที่เธอสามารถแบ่งผลประโยชน์ได้ แม้ว่าวิชาการรักษาของเธอจะสูงส่ง เช่นนั้นแล้วจะสามารถทำอะไรได้นี่คือยุคของอำนาจและฐานะที่สูงที่สุด วิชาการรักษาเหล่านั้นของเธออยู่ต่อหน้าตระกูลใหญ่ที่มีอำนาจล้นฟ้าเหล่านี้ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ถ้าหากเธอฉลาดจริงๆก็ไม่ต้องลุ่มหลงคิดเพ้อเจ้อต่ออีหลิงอีก ยอมรับเข้าใจความต่างระหว่างเธอกับหล่อนใช้โอกาสจากไปก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มบางทียังสามารถรักษาชีวิตน้อยๆของเธอได้ ยังไงซะฉันกับเธอก็ใช้ชีวิตด้วยกัน10 กว่าปีแล้วฉันอดเห็นเธอตายไม่ได้ หวังว่าเธอจะรู้จักตัวเองดีว่าเป็นยังไงสักหน่อยตระกูลเย่กับตระกูลป๋ายไม่ใช่คนที่คนอย่างเธอจะสามารถหาเรื่องได้โดยสิ้นเชิง